อัปเดตข่าวมวยครับ ถือว่าเป็นการช็อกพอสมควรเลย สมิงเดชครับ บอกว่าขอชกอีกไฟต์เดียวแล้วก็จะเลิก ข่าวของสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนะครับ เป็นแชมป์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เวทีราชดำเนินเนี่ย ถ้าเทียบในรายการวันก็เป็นแชมป์เช่นเดียวกันกับพวกซุปเปอร์เล็กหรือรถถังในตอนแต่ก่อนนะครับ ก็คือพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ เป็นแชมป์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เวทีราชดำเนินนะครับ ก็คือเก่งสุดในเวทีราชดำเนินในรุ่นนี้สำหรับทางสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิม เขาก็ถือว่าสร้างความมึนงงเลยครับ เมื่อบอกว่าขอถอนชกสองรายการ แล้วก็ที่เป็นรายการสำคัญสำคัญพร้อมๆกันเลย เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับที่ปารีส และก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยผู้จัดเขาได้ประสานเพชรยินดีต้นสังกัดมาแล้ว ถ่ายทำโปรโมทรายการแล้ว แต่จู่ๆนะครับ ทางทีมงานเนี่ยเสียยะหัวหน้าค่ายก็บอกว่ามึนตึบครับไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร โดยทางสมิงเดชแจ้งเพียงว่าจะชก อาร์ ดับเบิลยู เอส เดือนพฤษภาคมอีกไฟต์เดียว แล้วจะแขวนนวมทันที เฮ้ย อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือจริงๆมีรายการที่ต่างประเทศ แต่ว่าสมิงเดชไม่เอา สมิงเดชบอกว่าจะชกที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส อีกไฟต์เดียวแล้วก็จะเลิกมวยเลย โดยทางสมิงเดชนะครับ ก็ยืนยันนะ แจ้งมาเพียงเท่านี้ออกผ่านทีมงานหัวหน้าค่ายครับ ส่วนทางเสี่ยฟิวครับ เสี่ยฟิววาอุรชา ได้ปรับแล้วก็นำเอามรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าไปชกแทนทั้งสองรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือรายการที่เขาติดต่อไว้ที่ต่างประเทศเนี่ย เป็นทางทีมงานค่ายมวยวาอุรชา เอามรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าไปชกแทน สมิงเดชที่มีดีกรีเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของราชดำเนินเนี่ย ก็ไม่ได้ไปแล้ว เขาบอกเขาจะชกแต่ อาร์ ดับเบิลยู เอส อย่างเดียว แต่ข่าวนี้ครับ ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงเท่านี้ เพราะว่าล่าสุด ก็มีคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ออกมาโพสต์แล้วก็คอมเมนต์ก็คือคุณชัยวัฒน์คำก้อนครับ อ่า เป็นเซียนมวยชื่อดังคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่พูดถึงเรื่องราวนี้ สมิงเดชบอกเลิกที่แท้อยากไปชกวัน เขาบอกอย่างนี้ครับ พี่หนึ่งชัยวัฒน์ครับ หัวหน้าค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์และก็เซียนมวยชื่อดัง คอมเมนต์ในข่าวที่สมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมแจ้ง cancel สองรายการที่ต่างประเทศ ก็คือที่ฝรั่งเศสกับอังกฤษเดือนพฤษภาและก็เดือนมิถุนาเนี่ย โดยบอกจะขอชก อาร์ ดับเบิลยู เอส อีกไฟต์เดียว ก็คือมีมาคอมเมนต์เลยอ่ะ จากพี่หนึ่งชัยวัฒน์บอกว่าเด็กอยากไปชกวันครับ ทีมงานเด็กปรึกษา พอมีใครจะซื้อสิทธิ์ได้ไหมอ่านะครับ ก็อยากจะเลื่อนดิวิชั่นว่าอย่างนั้นเถอะนะ เพราะว่ารายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส เนี่ยที่ต่อยไว้เนี่ยมันอาจจะหมด passion แล้วหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องมารอติดตามกัน แต่แค่จุดจุดนี้จุดเดียว มันก็ทำให้เราเห็นแล้วครับว่า จุดสูงสุดของมวยไทยนะปัจจุบันนี้มันคือมวยวันลุมพินีจริงๆ ก็คือมวยที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้น ก็คือการต่อสู้ที่จริงๆมากขึ้นนะครับ ก็คือรายการวันครับ ถือเป็นข่าวสารวงการมวยที่นำมาฝากกันนะครับ พูดถึงอีกหนึ่งข่าวหน่อยแล้วกันนะครับ ข่าวสารวงการมวยที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนครับ นั่นก็คือข่าวของศึกใหญ่ครับ เป็นงานเปิดสนามมวยที่ อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรครับเป็นสนามมวยหวังดีอำเภอจะนะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพูดถึงข่าวแฝดกระนวลกันหน่อยครับ ขุนศึกน้อยครับก็สามารถเอาชนะได้นะชนะเทพทักษิณสอสอนสิงห์ก็งัดศอกครับก็จริงๆมันก็ได้นับแหละไม่ถึงน็อกนะแต่ว่ากรรมการดูทรงมวยแล้วก็จับเทพทักษิณแพ้ไปครับ ขุนศึกน้อยดักศอกออกแข้งปิดบัญชียกสี่ แล้วก็เรียบร้อยครับถือว่าแจ้งเกิดได้สวยส่วนผลคู่อื่นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งผลคู่อื่นในรายการนั้นด้วยนะครับเป็นคู่สำคัญสำคัญในช่วงแรกแล้วกันคู่แรกเนี่ยเป็นวันพิชิตเทคนิคปัตตานีครับแพ้คะแนนก้องเมืองไทยสิทธิ์กำนันจิรวัตร คู่สองเพชรโกยศแบงค์ยูโรแพ้น็อกยกสามยอดมณีสวนจากคาเฟ่คู่สามครับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวชนะคะแนนไม้แหลมท่าแซยาสัตว์แล้วก็คู่สี่ขุนศึกน้อยบุมเด็กเซียนชนะน็อกยกสี่เทพทักษิณสอสอนสิงห์ก็คือจับแพ้ไปนะครับคู่อื่นๆเหรอถ้าเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์จะเป็นดาวแดงเอนนี่มวยไทยครับชนะคะแนนเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรเดี๋ยวผมลงรายละเอียดคู่มวยผลมวยทุกคู่ไว้ใต้ description ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงขุนศึกน้อยไปแล้วใช่ไหมครับมาพูดถึงขุนศึกเล็กกันบ้างครับมีข่าวเหมือนกันนะครับ ขุนศึกเล็กเนี่ยเตรียมป้องกันแชมป์กับเหนือพยัคฆ์นะครับในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ก็แฝดน้องนะครับก็คือขุนศึกน้อยเนี่ยเพิ่งสยบเทพทักษิณไปตอนนี้ก็พร้อมสู้แล้วนะครับเขาประกาศด้วยว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เนี่ย ไม่อยากจะหนีใครแล้วหนีใครไม่ได้ละ ต้องต้องมีรายการบ่อยๆแล้วนะครับเขาบอกว่าบูมเป็นคนโพสต์เองเลยบอกว่าขุนศึกน้อยเนี่ยพร้อมที่จะสู้ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์กับทุกคนแล้ว ไม่สนว่าจะเป็นใครแล้วเพราะว่ามวยต้องสู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าหลายคนก็มองว่าขุนศึกน้อยเนี่ยเป็นมวยที่แพ้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรทางบูมเด็กเซียนเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็คือขุนศึกน้อยแพ้ได้แต่มวยที่แพ้ยากแล้วก็ไม่อยากให้แพ้น่าจะเป็นขุนศึกเล็กมากกว่า นี่แหละครับเราก็เลยพูดถึงขุนศึกเล็กครับมีข่าวดีแล้วโดยจะป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีราชดำเนินกับเหนือพยัคฆ์วสังประภัย ภาคนี้ครับก็หวังว่าจะ กลับมาสู้กันได้สูสีนะเพราะว่าเจ้าเหนือพยัคฆ์เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังทำฟอร์มมาได้สวยเลยครับ ขุนศึกเล็กเองก็เผยว่าเคยชนะเหนือพยัคฆ์มาแล้วตอนเด็กๆอ่ะ แต่เจอกันใหม่ในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ มันก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับย้ำนะเมื่อกี้เราเปิดเผยข้อมูลไปแล้วว่าตอนเด็กๆคู่นี้เคยชกกันมาก่อนแล้วก็จัดมาสู้กันอีกครั้งแล้วครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับแฟนมวยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่ครับมีคลิปของขุนศึกน้อยแล้วกันที่เราเปิดให้ชมกันอยู่ตอนนี้ครับเป็นคลิปขุนศึกน้อยที่เจอกับทาง คู่ชกอย่างเทพทักษิณเมื่อคืนเป็นไฮไลท์นำมาฝากกันนะครับนี่ก็คือข่าวสารวงการมวยที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับไลค์กดติดตามครับใครยังไม่ติดตามและก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจกันนะครับคลิปนี้ขอสักสองร้อยไลค์กันแล้วกันครับ